สวัสดีครับ <coughs> ช่วงนี้ผมนอนเช้าทุกวันเลย ก็เลยมาแคะให้บ่ายๆนี่เพิ่งตื่น แต่วันนี้จะนอนไวแล้วไม่ไหว เดี๋ยวจะไม่วันงานจะไม่ไหว ก็วิเคราะห์ทองเอาไว้ให้นะฮะ ก็ น่าจะได้เวลาที่เขาจะเด้งขึ้นละ นะครับ หลังจากที่ย่อตัวลงมานะครับ เพราะว่า time frame เล็กๆ มันเริ่ม โอเค เห็นไหมเห็นอะไรไหมฮะ <coughs> มันอยู่ในกรอบของ H4 แล้วชน trend line ทำ doji ทีนี้อยู่ที่ว่าเราจะช้อน buy ตรงไหนนะครับ ก็ไล่ time frame เล็กๆนะครับ หาจุดเข้าเล็กๆ time frame เล็กๆนะครับ จุดเข้าถ้ามันย่อลงก็จะเพิ่งเข้า นะครับ ก็ถ้าไป M1 ได้นี่ยิ่งดีนะM1 ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย รอมันย่อยนิดนึงก็ได้นะครับ รอมันย่อยนิดนึง แล้วก็เข้าช้อน แต่ถ้ามันร่วงเกิน ราคา 2025 เราไม่เข้านะ ถ้าอย่างนี้เราเข้าเราก็ได้กำไรปาก ถ้ามันขึ้นเลยใช่ไหมครับ เราก็มาดู M5 ทำไส้ตรงนี้ก็เดี๋ยวก็เด้งขึ้นถ้าอย่างนี้เดี๋ยวก็เด้งขึ้นดอนอน เดี๋ยวเด้งขึ้นกดได้เลย เป็นต้นประมาณนี้นะครับ หรือจะใช้ swatch กิดกลางนี้เลยก็ได้ทีหน่อย ประมาณนี้แล้วก็รอกำไรแล้วก็ close all profit หรือปล่อยขายหมูก็ได้แล้วแต่นะ whatever นะครับ โอเคประมาณนี้นะ ก็วิธีดูการหาจุดเข้า เนี่ยมันทำ doji ที่ กรอบสีเหลืองก็เข้าเลยนะครับ ง่ายๆง่ายๆแล้วพอใจก็เลิกนะครับ แล้วก็มันจะไปจบที่ตรงไหน นะ แล้ว อ๋อ remove pending ก่อนเดี๋ยวงงclose all profit ไปก่อนกำไร ก็ถ้าราคานะครับ มันหลุดเบรกไปที่ 2028 ได้ราคาพุ่งขึ้นเลยครับ พุ่งขึ้นเลย นะครับ ซึ่งจะพุ่งขึ้นแรงด้วย แรงมากด้วย ใน H1 ก็เช่นกัน 2028.xx นะครับหลักเรานี้ โอเค สวัสดีครับ